สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวิถีแห่งกิเลนนะ ของค่าย PG เกมนี้โรสลี่เองก็ยังไม่เคยเล่นนะเราไปดูหน้าเกมกันเลยขออนุญาต ดูตารางการจ่ายก่อนนะคะ ตารางการจ่ายก็จะมีลักษณะประมาณนี้ แล้วก็เป็น scatter 4ตัวนะคะ เข้าหมุนฟรีมีการซื้อ scatter ได้นะโอเค วันนี้เราจะมาซื้อให้ดูสัก 2-3 ไม้นะ วันนี้เอาทุนมาค่อนข้างที่จะหนานิดนึงขอเริ่มต้นที่ bet 20ก่อนนะ ไป 30 หมุนค่ะ ลุย แต่เกมนี้คนเล่นเยอะมากเลยนะเพื่อน แต่เราไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเราเพิ่งเคยที่จะ เห็นนะ คนเล่นแล้วคนรีวิวเยอะเหมือนกันนะ10มาต่อ เดี๋ยว16หมุนนะ แล้วเราจะเพิ่ม bet กันนะเพื่อน ไม่รู้ว่ามันจะมาให้ bet น้อยอ่ะ ได้เคต่อนะเพื่อน สวย สวยได้ค่ะตัวเพลงเปล่าเมื่อกี้11หมุนค่ะสุดท้าย มันไม่เปลี่ยนมาได้ มาเลยคิวเต็มดอกนี้ นี่ดิ bet 20นะเพื่อน โอเค อีก4อีก3แต่ภาพสวยนะคะ ภาพใช้ได้เลยนะ ภาพสวยใช้ได้นะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเพิ่มเป็นที่ bet 30ขอกดล้างหน้าก่อนนะคะ bet 40อะกดล้างหน้าไปก่อน โอเค เผื่อมันมานะเพื่อน มันจะให้เราหรือเปล่านะ กดล้างหน้าไปก่อน กดไปก่อนนะ ได้ A มาดอกนี้สวยสัสคิวคิวดอกนี้ก็สวย มีตัวต่อได้ไหม เรากินยาวเพื่อน เรากินยาวเพื่อน ของจริง มันจะให้เลยหรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องซื้อให้เลยหรือเปล่า ที่ โอ้โห เรายังมีลุ้นเพื่อน เรายังมีลุ้นมาแล้วเพื่อนๆแบบนี้โรซี่ก็ดวงดีนะสิคะวันนี้นะ พอแล้วยังหมดแล้วยัง ยังไม่หมดนะ มันยังให้เราต่อนะ โอเค เมื่อกี้นะเรา ได้มา 3,800 นะ นี่กดนอกนะเพื่อน แตกนอกนี่ พอดูเข้าไปดูใน free spin กันเลยค่ะ ว่าประมาณไหน อ๋อ 5หมุนนะ 11 แล้วก็คูณ2 โอเค อ่ะลุย 7หมุนคูณ2นะ มาแล้ว1นะได้เพิ่มมาอีก1 free spin เพื่อน ใช่ปะ โอเค ตัวคูณอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนนะถ้ามันแตกนะตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆนะใช่ไหม ตัวคูณขยับไปเรื่อยๆนะ โอเคมาเอมา ขยับไปเป็นคูณ7แล้วนะเพื่อนนะอีกกับ8อีกกับ8หมุนนะ โอ้โหดอกหน้านี้สวยจัดแต่มันไม่ให้เรา ไม่เป็นไร เคได้บอเคกับเจโอ้โหบอได้เลย เคกับเจบอได้เลยเจมาแล้วหนึ่งตอนนี้อยู่ที่คูณ11นะเพื่อนกับอีก5หมุนนะอ่ะได้หมุนมาอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งมา ลุย ไปต่อ เดี๋ยวเพิ่งหยุดเหลืออีก4หมุนเพื่อนตอนนี้อยู่ที่11หมุนนะไอ้11คูณ11นะหยุดเหลืออีก2หมุนนะ โอ้โห เอไม่มาให้วะเมื่อกี้ หมุนสุดท้ายเพื่อนไม่รู้มันจะให้เราแค่นี้หรือเปล่านะเรายังได้10อยู่นะ ตัวไรตัวไรโอ้โหมันให้เราแค่นี้นะคะ อ่ะเข้า free spin เราได้612บาทนะคะแต่เมื่อกี้เราได้แตกนอกนะแตกนอกโอ้โห เท่าไหร่ 3,000 นะอ่ะขออนุญาตเพิ่มเป็น bet 50นะเพื่อน ลุยขอซื้อให้เพื่อนดูแล้วกันถือว่าเรามาซื้อให้เพื่อนดูนะ โอเค คูณ3นะคะ7หมุนคูณ3มาดูกันว่า มันให้เราของฟรีมาแล้วเราซื้อมันจะให้เราหรือเปล่านะ อ่ะได้หมุนอีกหมุนหนึ่งนะ ได้หมุนอีกหมุนหนึ่งนะเพื่อน เหลืออีก4ค่ะ มาได้เคมาเคด้วย โอ้นิดเดียว ดอกนี้สวยจัดเพื่อน เรายังตามอยู่นะเรายังตามอยู่เยอะนะเมื่อกี้ เรายังตามอยู่นะเราได้หมดน้อย อีกหน่อยเพื่อน ดอกเมื่อกี้สวยนะเพื่อนแต่ว่าเราซื้อ 3,000 กว่าบาทนะขาดทุนนิดหน่อย ถือว่าไม่เป็นไร อุ้ยแต่เกมมันแตกดีนะแตกนอกเหมือนแต่แตกดีนะเพื่อน เมื่อกี้แตกนอกมาได้ 3,000 นะ ยังไม่เข้า scatter เลยนะเพื่อนแตกนอกแตกดีนะ โอ้แตกนอกแตกดีอยู่นะเพื่อนว่าไม่ได้นะ มันแตกไปเรื่อยนะดูสิ อ่ะ ไปเลยค่ะ305ตัว รอบนี้แหละเพื่อนมา โอเค12หมุนคูณ2โรย มาก่อน โอ้ยมา ทั้งแถบนะ เคตรงกลางได้บอกมา บอกได้เลย คุณพี่ไม่ให้เลยเมื่อกี้นะเหลืออีก10หมุนเพื่อน เพิ่มมา1หมุนนะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โรสลี่ด้วยนะเป็นกำลังใจให้โรสลี่ได้ทำคลิปต่อนะเพื่อน บางทีแบบเพื่อนๆแบบดูแบบไม่ผลเลยนะ บางทีใจมันก็ท้อนะเพื่อนนะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้เด็กตาดำๆคนนี้นะคะ โอ้โห ดีจัด ได้กำไรแล้วเพื่อน เราได้กำไรมาอีกแล้วนะ โอ้โห my god นะ อีก6หมุนนะ เพิ่มมาเป็น7เลย เผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนนะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่แบบ เอ้ย ลองมาเล่นตามนะ เราลองมาเล่นตามโรสลี่ได้นะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้แล้วนะ ลองศึกษาดูนะเพื่อนนะ หรือใครจะดูเพื่อความสนุกเพลิดเพลินก็ได้เหมือนกันนะคะ ยังนะ เดี๋ยว4หมุนนะ โอ้ ได้กำไรมาแล้วนะคะ กำไรแล้วก็ทุนของไม้เมื่อกี้นะ ได้กลับมาแล้วนะ โอเค มันยังไหลต่ออยู่ ไปต่อ หมดแหละ หมดตัว ตอนนี้เราอยู่ที่คูณ19นะเพื่อน เราอยู่ที่คูณ19นะ ถ้าได้ดอกนี้เราก็จะไปที่ อ๋อ ไม่ได้แล้ว <laughs> รางวัลก้อนโตสำหรับวันนี้นะคะ ได้ไปทั้งหมด 7,572 บาท อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับกิเลนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้โรสลี่คนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ